เฟซเนี้ยครับที่ผมสั่งซื้อประมาณสักเห็นมันลดราคาแล้วก็ถูกดีก็เลยสั่งซื้อมานะครับพอสั่งไปเท่านั้นปุ๊บ จ่ายเงินไปใช่ไหมครับเขา บล็อกเฟซผมหนีไปเลยนะฮะติดต่อไม่ได้ผมก็ไปแจ้งความมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผมเหลิมเองนะครับวันนี้เหลิมเองก็จะมาทำคลิป unbox ให้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเปิดกล่องนะครับก็คือกล่องคอมพิวเตอร์นะครับที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาเนาะวันนี้นะครับก็คือโดยส่วนตัวนะครับผมนะครับเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเนาะงานอดิเรกคือเล่นเกมอย่างพวกเกมมือถือเกมPUBG RV อะไรอย่างเงี้ยครับคือชอบเล่นมากเลยครับก็เลยอยากจะทำคลิปแล้วก็ทำเป็นไลฟ์สดให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็จะมีเพจนะครับชื่อเพจเหลิมเองนะครับก็จะสตรีมเกมนะครับเกมมือถือเกม PC อะไรทั่วไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิด กล่องให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่าคอมพิวเตอร์ที่ผมสั่งซื้อมานะครับเป็นคอมอะไรนะครับจริงๆที่สั่งมาก็ไม่แพงนะครับก็หลักๆก็คือเอาไว้แค่ สตรีมเกมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้องพูดตามตรงนะครับโต๊ะที่ทุกคนเห็นนะครับ ไม่ได้เป็นอยู่ในเซ็ตนะครับก็คือ ก่อนหน้านี้ครับผมสั่งโต๊ะมาจากใน Facebook เนาะมันเป็นชื่อเฟซอีก เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ เฟซนี้ครับที่ผมสั่งซื้อประมาณสักเห็นมันลดราคาแล้วก็ถูกดีก็เลยสั่งซื้อมานะครับพอสั่งไปเท่านั้นปุ๊บ จ่ายเงินไปใช่ไหมครับเขา บล็อกเฟซผมหนีไปเลยนะฮะติดต่อไม่ได้ผมก็ไปแจ้งความมาเรียบร้อยแล้วก็เลย ไม่มีโต๊ะสวยๆให้นะครับก็เป็นโต๊ะขาวๆแบบนี้ใช้ไปก่อนครับโง่เองครับที่พลาดก็วันนี้นะครับก็จะมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะว่า อุปกรณ์ที่ผมจะมา ใช้สตรีมเกมเป็นอุปกรณ์อะไรเนาะ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ทั่วไปครับไม่ได้แรงมากนะครับสั่งจากแอดไว้ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการประกอบคอมเสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับเพจเหลิมเองนะครับ ก็จะมาคอยสตรีมเกมนะครับ ก็ให้ทุกคนได้ติดตามลองเปิดใจให้เพจผมดูนะครับเผื่อเกมที่ผมเล่นแล้วก็ ใครชอบสไตล์ที่ผมเล่นนะครับ ก็ฝากติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวนะครับ เพื่อไปเซตคอมอีกต่ออีกนิดนึงนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ